สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะเป็นสัปดาห์แรกของอาทิตย์นี้เลยนะคะ เมื่อวานเป็นวันหยุดเนาะ วันนี้ก็เรียนตามปกติเลยนะคะ เป็นวันอังคาร เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันต่อเลยนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะเป็นเนื้อหาในบทใหม่เลย อยู่ในหนังสือเรียนภาษาพาทีค่ะ เรื่องกระดาษนี้มีที่มานะคะ ก็จะเป็นพูด เนื้อหาที่พูดเกี่ยวกับการใช้กระดาษแล้วก็การ ผลิตกระดาษนะคะ ทีนี้เด็กๆที่ยังไม่ได้อ่านนะคะ หนูกลับไปอ่านนะคะให้เรียบร้อย ส่วนใครที่อ่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิด แบบฝึกหัดทักษะภาษาไปหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ เมื่อเราเปิดมาเราก็จะเจอหน้านี้นะคะ คุณครูได้ตอบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูไปทีละข้อพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถาม หนังสือเรียนภาษาพาทีเรื่องกระดาษนี้มีที่มาค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนเข้าใจคำว่า recycle ที่เกี่ยวข้องกับกระดาษอย่างไรอ่ะความเข้าใจของเรานะคะ ครูก็เข้าใจก็คือ นะคะ recycle ก็คือการนำกระดาษที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะ ยกเว้นกระดาษอาบมัน เพราะว่ากระดาษเนี้ยมันใช้ได้ครั้งเดียวนะคะ ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่เนาะ ทีนี้นะคะ การรีไซเคิลกระดาษคือการนำกระดาษไปคัดแยกแล้วผ่านกระบวนการทางเคมี นำกลับมาใช้ใหม่ในรูปแบบกระดาษสำหรับพิมพ์ กระดาษชำระ กล่องบรรจุสินค้า ถุงกระดาษ ลัง แล้วก็เครื่องใช้ต่างๆนะคะ ฉะนั้นในการรีไซเคิลเนี่ยก็คือการนำกระดาษที่ใช้ไปแล้วนะคะนำมาแปรรูปนะคะ หรือการนำกลับมาใช้ใหม่ นั่นเอง เวลาเด็กๆใช้กระดาษไปแล้วนะคะ แล้วเอากระดาษที่เราใช้แล้วเนี่ยนำมากลับใช้ใหม่ อาอาจจะใช้ในการ พับเป็นถุงกระดาษนะคะ อย่างเงี้ยแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่นำมาใส่ของนี่ก็ถือว่าเป็นการรีไซเคิลเหมือนกันนะคะ แต่การรีไซเคิลอีกแบบก็คืออาจจะใช้วิธีการคัดแยกแล้วก็ผ่านกระบวนทางเคมีออกมาเป็นรูปร่าง แบบใหม่ ซึ่งตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นกระดาษชำระที่เราเห็นเป็นกระดาษชำระสีชมพูเคยเห็นไหม อันนั้นนะคือผ่านการรีไซเคิลมาแล้วนะคะ ต่อไปค่ะในข้อที่สองค่ะ บอกชื่อสิ่งของที่เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ รีไซเคิล ว่ามีอะไรบ้างแล้วบอกด้วยว่านำกลับมาใช้ทำอะไรนะคะ ก็จะมีสองฝั่งเนาะ ฝั่งซ้ายก็เป็นชื่อสิ่งของ ฝั่งขวาก็จะเป็นผลิตภัณฑ์รีไซเคิลนะคะอ่ะ มาดูตัวอย่างที่คุณครูตอบกันนะคะ หนูสามารถตอบตามความคิดของตัวเองได้เลยนะคะ อันนี้คือแบบของครูจะมีการบอกแบบกว้างๆนะคะ แล้วก็บอกแบบแคบๆด้วย เดี๋ยวลองมาดูการตอบแบบกว้างๆดูนะคะ ชื่อสิ่งของอันดับแรกก็คือพวกกระดาษนะคะ กระดาษผลิตภัณฑ์ที่รีไซเคิลออกมาก็จะได้เป็นถุงกระดาษได้กล่องบรรจุสินค้านะคะ พลาสติกก็จะได้เป็นพวกภาชนะเป็นของใช้ต่างๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ ทำมาจากพลาสติกนั่นเอง แก้วนะคะ ก็จะได้พวกภาชนะนะคะ อาจจะเป็น พวกขวดบรรจุเครื่องดื่มที่เป็นแก้วนะคะ อลูมิเนียมก็จะได้ขาเทียมนะคะ ได้กระป๋อง ได้ภาชนะนะคะ ฟางข้าวกะลากาแฟนะคะ อันนี้จะได้ผนังดูดซับเสียงนะคะ ผ้านะคะ ก็จะได้พรมเช็ดเท้านะคะ ถุงปุ๋ยนะคะ ก็จะได้เป็นกระเป๋า ดี ไอ วาย เด็กๆอาจจะตอบแบบแคบๆก็ได้ อาจจะบอกว่า กระป๋อง กระป๋อง น้ำโค้กนำมาทำเป็นหมวก หรือนำมาเป็นกระเป๋า ดี ไอ วาย แบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถตอบแบบนี้ก็ได้เนาะ ลองตอบมาแบบหลากหลายนะคะ โอเค ข้อที่สามค่ะ ในชีวิตประจำวันนักเรียนใช้กระดาษทำอะไรบ้าง ตั้งแต่เช้าจรดเย็น วาดภาพพร้อมทั้งเขียนคำอธิบายประกอบนะคะ อันนี้ครูไม่ได้วาดภาพประกอบให้เด็กดูนะคะ ฉะนั้นให้หนูวาดภาพตามสิ่งที่หนูใช้กระดาษเลยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างนะคะ เด็กๆสามารถเขียนตามกิจวัตรประจำวันตัวเองได้เลยว่า เช้าสายบ่ายเย็นนะคะ ค่ำเราทำอะไรกับกระดาษบ้างนะคะ ช่วงเช้าของครูก็จะเป็นการดื่มนมกล่อง เห็นไหมคะ กระดาษก็จะเป็น กระดาษที่ทำเป็นกล่องนมนั่นเอง สายนะคะ ครูก็นำถุงกระดาษใส่ของที่ซื้อ คำว่าซื้อมีไม่โทรด้วยนะคะ ซื้อจากร้านค้าแทนการใช้ถุงพลาสติก อย่างเช่นเวลาเราไปเซเว่นก็ได้ค่ะ เด็กๆเขาไม่มีถุงให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีเซเว่นหรือแมคโครนะคะ เราก็นำถุงกระดาษไปใช้ใส่ของนะคะ แทนการใช้ถุงพลาสติกนั่นเองค่ะ ช่วงบ่ายมาก็จะอ่านหนังสือค่ะ ช่วงเย็นนะคะ ก็ทำการบ้านค่ะ ทำในสมุดเนาะ แล้วก็ช่วงค่ำก็บันทึกกิจวัตรประจำวันลงในสมุด หรือเรียกว่าการเขียนไดอารี่นั่นเองค่ะ ก็ นักเรียนเขียนนะคะ กิจวัตรประจำวันของตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมวาดภาพประกอบนะคะ แต่ละอย่างที่เราทำด้วย ระบายสีให้สวยงามนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ อ่ะ วันนี้ครูให้นักเรียนทำแค่สองหน้าก็พอนะ ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ ทำแค่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกับหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะคะ ทำแค่สองหน้าพอนะคะ อ่า โดยเฉพาะหน้าที่ให้วาดภาพเนาะ อย่าลืมวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ